นะคะที่สามารถใช้จัดกิจกรรมพวกอีเวนต์ได้สนามกีฬาที่เขาใช้ก็อาจจะจัดพวกงานพวกนิทรรศการแสดงสินค้าได้ส่วนก็จะจัดพวกคอนเสิร์ตเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรืองานอีเวนต์พวกกีฬา อีกที่หนึ่งนะคะก็เป็นอาจจะจัดที่โรงละครหรือเรือสำราญก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะเฉพาะของเขาก็คือว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไร คือ การตกแต่งนะคะ หรือว่าสไตล์มันจะค่อนข้าง unique เฉพาะนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดว่าถ้าเราไปจัดงานบนเรือสำราญหรือ ที่โรงละครเนี่ย บางทีเราจะไปตกแต่งอะไรมากก็ไม่ได้นะคะ มันก็จะมีข้อจำกัดในการที่ venue เนี่ยไม่อนุญาตให้ตกแต่งนะคะ แต่ว่า มันก็ถ้าเราจัดงานที่ไม่ใหญ่ เราต้องการความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ย สถานที่พวกที่เป็น venue พวกเป็นโรงละครหรือเรือสำราญก็ค่อนข้างเหมาะนะคะ แต่ว่าราคามันก็จะแอบแพงนิดนึงนะคะ อันนี้โรงละครนี่สวยอยู่ที่ฟลอริดานะคะอเมริกานะแทมปานี่สวยมาก แล้วก็มักจะได้รับความนิยมในการที่จะ host งานอีเวนต์งานประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจัดที่เรือสำราญเพราะเรือสำราญเองเขาก็จะมีห้องประชุมมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เที่ยวไปประชุมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ค่อนข้างแพงนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกงานประชุมพวกexecutive หรือว่างานพวกที่เป็นincentive นะ travel incentive เนี่ยก็จะใช้พวกเรือสำราญหรือว่า <coughs> โรงละครค่อนข้างมากนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวจบเรื่องของ venue ไว้ก่อนแล้วเราให้เราไปทำตัวassignment ที่อาจารย์ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาคุยไม่ใช่สัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปวันที่ 23 จะมาคุยเรื่องของบทที่ 7 ให้จบก็คือจะเป็นเรื่องของการทำ proposal นะคะ request proposal แล้วก็ตัว proposal เองเป็นยังไงนะคะ เรื่องของตัวการเจรจา ต่อรองนะคะว่าเวลาที่เราเจรจาต่อรองกับ venue เนี่ยเราควรที่จะเจรจาใน item ไหนบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของ contract ที่ควรที่จะทราบเวลาที่จะทำ contract กับ venue เนี่ย มีข้อไหนรายการไหนที่เราจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็กระบวนการเลือกสถานที่นะคะ ก็น่าจะ ไม่นานนะน่าจะคุยสักประมาณชั่วโมงนะที่เหลือ 2 ชั่วโมงก็จะเป็น ช่วงเวลาให้consult นะคะ
อาจารย์คะขออนุญาตถามเรื่อง assignment นะคะ คือ
ค่ะ
ตอนที่เราบอกรายละเอียดเราต้องบอกเป็นเขียนเป็นภาษาไทยได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษ
เออเขียนภาษาไทยก็ได้ เขียนภาษาไทยก็ได้ เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีใครมีคำถามอีกไหม วัตถุประสงค์ของ assignment ตัวนี้อาจารย์ก็อยากให้คุ้นเคยกับตัว เขาเรียกอะไรตัว แบบฟอร์มตัวนี้อาจารย์เอามาจากของ EFGO นะคะเป็นแบบฟอร์มที่เขาเป็นเครื่องมือที่เขาprovide ให้นะคะอำนวยความสะดวกก็คือว่าถามว่าเราจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหมนะคะเวลาที่เราจัดงานเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะคะ แต่ว่าในการที่เราทำอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น physical requirement ที่เราโจทย์ออกมานะคะรายละเอียดต่างๆที่เราทำโปรไฟล์ลูกค้าการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วมาจัดเป็นโปรไฟล์ของโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าหนูไม่ทำได้ไหมเวลาที่เราจัดงาน exhibition หรือจัดงานmeeting ก็ตามไม่ทำก็ได้แต่ทุกอย่างคือเราต้องจำใช่ไหมคะเราต้องจำแล้วสมมติเรารู้คนเดียวเรารู้รายละเอียดคนเดียวเราจะคุยกับคนอื่นบางคนไม่เขาไม่รู้กับเรานะคะถ้าเราทำออกมาเป็นเอกสารเนี่ยทุกคนที่จะค้นข้อมูลสามารถเข้ามาดูได้แล้วทำให้เราไม่หลุด นะทุกอย่างที่เครื่องมือต่างๆที่อาจารย์เอามาให้เราใช้เนี่ย หรือแม้กระทั่งเครื่องมือที่ทางสมาคมที่เขาดูแลเรื่องของการจัดประชุมอย่างมืออาชีพเนี่ย เขาทำเครื่องมือมาช่วยเรามาอำนวยความสะดวกเราว่าถ้าเราทำงานพรุ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเราเด็กเขาเรียกเราบันทึกทุกอย่างออกมาเป็น document เนี่ยนะคะเราจะไม่หลุดนะเพราะว่าการเตรียมงานอีเวนต์พวกนี้มันเตรียมล่วงหน้า2 ปี 2 ปีอ่ะคือนานใช่ไหมคะบางอย่างเราก็ลืมนะถ้าเรา list ทุกอย่างไว้จะไม่หลุดนะคะจะไม่หลุดก็เลย อยากให้ลองหัดทำลองบันทึกพวกนี้ดูซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าเราขอ รายละเอียดจาก CVB เขาก็จะบางทีส่วนใหญ่เขาบางทีเขาให้มาเป็นไฟล์ Excel หรือว่าบางทีเป็นไฟล์ที่เป็น PDF แล้วก็จะมีลิงก์บางที่ก็ให้มาเป็นลิงก์ของโรงแรมนั่นเลย ทีนี้พอลิงก์ของโรงแรมเราก็อาจจะต้องมาสรุปเอง ในประเด็นที่สำคัญนะคะ ใครมีคำถามอะไรอีกไหม มีไหมคะ มีไหมเอ่ย โอเคถ้าไม่มีนะคะ สัปดาห์หน้านะคะก็ไม่มีเรียนนะคะแต่ว่าอยากให้เรานัดกันแล้วก็work on project ของเรานะคะจะได้สัปดาห์ที่23จะได้มีอะไรมาคุยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ได้คะแนนนะคะแล้วเดี๋ยวคะแนน midterm นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์เนี่ยหลังจากที่สอนพวกเราเสร็จนะคะไม่ต้องตกใจนะถ้าใครได้คะแนนแบบ อาจจะแบบเห็นคะแนนแล้วอาจจะเครียดหรือกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ถ้าใครกังวลเรื่องคะแนนก็ คุยกับอาจารย์ได้นะคะทักมาถามได้นะคะ ก็อันนี้แอบบวกคะแนนเพิ่มไปให้แล้ว แล้วก็ระหว่างเรียนเนี่ยนะคะ ใครอยากได้คะแนนเพิ่มจากของตัวเองก็ตอบคำถามอะไรมานะคะ อาจารย์ก็จะบวกคะแนนเพิ่มให้นะคะ แล้วก็เรายังมีคะแนน final อีก แล้วก็คะแนน term project นะคะ แล้วก็คะแนน assignment ถ้าเราทำมาเองนะคะแล้วก็ตอบคำถามอาจารย์ครบเนี่ย อาจารย์ก็ให้คะแนนเต็มไม่ได้หักอะไรนะคะ ก็จะมีคะแนนส่วนนี้ช่วยนะคะ เราก็สามารถบวกเข้าไปได้เลยว่าเออถ้าหนูทำเองมั่นใจว่าเราทำเองแล้วก็ ทำส่งครบนะคะ ก็ได้คะแนนในส่วน assignment นั้นเต็ม เราก็ไปบวกได้ว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าเข้าเรียนทุกครั้งที่อาจารย์สอนก็ได้คะแนนเข้าเรียนครบนะก็ไปบวกเพิ่มแล้วก็จะสามารถ กะได้ว่าเราจะได้เกรดเท่าไหร่นะคะ ค่ะโอเค ใครมีคำถามอีกไหม วันนี้ก็ ซิกกับพัชรพรก็ได้บวกเพิ่มเนาะคนละ 0.5นะคะ เดี๋ยวฉันจดก่อน มีคำถามอีกไหมจ๊ะ หรือหิวแล้ว
ไม่มีค่ะ
โอเค ถ้าไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน week ที่ 23 นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ